ที่ทำหน้าที่ โดยเฉพาะเป็นผู้ผู้ชายเป็นนักวิชาการเนี่ย ผมไว้เนื้อเชื่อใจว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติยศ น่าจะได้ทำหน้าที่คัดค้าน ไอ้ประเด็นที่มันอัปยศอัปลักษณ์ต่างๆให้เต็มที่แต่ยังไม่ได้ยินข่าวการคัดค้านประเด็นอัปลักษณ์เลย ทำให้รู้สึกเสียดาย แล้วก็หมดศรัทธาในกรรมาธิการหลายคน ที่เคยมีศรัทธาต่อกันอยู่ มันทำให้รู้สึกว่าท่านไม่ได้ต่อสู้อย่างยืนหยัด อย่างทรนงในปัญหานั้นๆเพราะนั้นก็ ดูแล้วจะสู้คุณทิชาไม่ได้ผมว่าท่านเหล่านั้นถ้าหากว่ามีท่านใด ที่ยืนหยัดกับความถูกต้องยืนหยัดอยู่กับหลักประชาธิปไตยที่ดีงาม แต่นี่การที่ลาออกมาก็เท่ากับสละสิทธิ์เลยไม่ต่อสู้เลย
ค่ะ
ก็ เสียดายโอกาส ถ้า เป็นสมาชิกธรรมดาที่ไม่มีจุดยืนอะไรไม่มีอุดมการณ์อะไรผมไม่สนใจหรอก แต่ว่าเป็นคนที่มีแนวโน้มว่ามีอุดมการณ์และยืนหยัดเพื่ออุดมการณ์อันนี้ผมสนับสนุนที่อยากจะให้อยู่ทำหน้าที่ต่อไป แต่ว่าเมื่อมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ก็แล้วกันไป แต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นข้อสะกิดใจ สมาชิกที่เป็นกรรมาธิการ โดยเฉพาะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ขออย่าได้ ทำตัวเหมือนอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านพูดก็แล้วกัน พลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่า ก็ไม่กระทบกระเทือนต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญแต่ประการใด คือกรรมาธิการออกไปคนนึงก็ไม่มีความหมายอะไร ผมคิดว่า นั่นก็เป็นความคิดความเห็นของท่านแบบแบบหนึ่งเป็นความคิดของคนที่ไม่เคยรับผิดชอบอะไร
ค่ะ
ผมผมเห็นอย่างนั้นนะ แต่สำหรับคนที่ มีความรับผิดชอบแล้ว การลาออกของคุณทิชา ณ นครเนี่ยมันจุดประกายให้เห็น ถึง ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ว่า มีคนเขาไม่เห็นด้วยอยู่มากนะ โดยเฉพาะประเด็นที่เป็น เรื่องของสมาชิกสภาเรื่องของวุฒิสภา เรื่องของนายกรัฐมนตรีอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นประเด็นทางการเมืองที่ใหญ่ๆแล้วก็กระทบต่อคนส่วนมาก มัน กระเทือนถึงที่ความรู้สึกของคนเหล่านั้นก็จะได้ออกกันมาคัดค้านร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันต่อไป
ค่ะ ไปดูความคิดเห็นของแต่ละท่านกันหน่อยดีไหมคะว่าหลังจากที่คุณทิชาตัดสินใจลาออกกันแล้วเนี่ยแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรและเขามีการวางแผนในขั้นตอนต่อไปในการสรรหาคนที่จะมาปฏิบัติหน้าที่แทนคุณทิชาอย่างไรบ้างนะคะท่านแรกก็คือทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะท่านก็บอกว่าตนเองได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้วแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวในส่วนที่เขาตัดสินใจในเมื่อไม่ประสงค์จะทำงานก็ลาออกก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้ยังมีสมาชิกคนอื่นๆที่เหลือทำงานกันต่อไปอยู่ยังไงก็ขอบคุณที่ได้ทำงานอย่างเข้มแข็งในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ยืนยันนะคะว่าการลาออกของคุณทิชานั้นไม่กระทบต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนเพราะว่าขั้นตอน ต่างๆหรือว่าขั้นตอนใดๆที่ผ่านมาก็ยังดำเนินการต่อไปได้อยู่นะคะในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็บอกว่าตนเองรู้สึกเสียดายที่คุณทิชาตัดสินใจอย่างนั้นแต่ว่าก็เคารพในการตัดสินใจแล้วก็เข้าใจในจุดยืนของแต่ละคนเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ขอบคุณที่ทำงานร่วมกันมาทางนี้ทางประธานสปชนะคะก็จะมีการแต่งตั้งบุคคลเข้ามาทำหน้าที่ที่ว่างไว้ก็คือนายนันทวัฒน์บรมนันท์นั่นเองนะคะซึ่งเป็นสมาชิกสปชที่อยู่ในลำดับถัดจากคุณทิชานั่นเองค่ะ
ก็หวังว่าผู้ที่จะเข้ามาใหม่ก็จะเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์แล้วก็มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ไม่ด้อยกว่าคุณทิชานะถ้าเข้ามาทำหน้าที่เสร็จแล้วด้อยกว่าแล้วก็อายแย่เถอะคอยดูเถอะ เวลาสื่อมวลชนเขาประเมินผลงานกันแล้วก็ คอยฟังข่าวกันแล้วกัน
ค่ะพูดถึงในส่วนของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะที่หลายๆคนสนใจแล้วก็ใส่ใจเป็นพิเศษนะคะหลายๆคนมองว่ายิ่งนับวันผ่านไปเนี่ยยิ่งมีประเด็นของการลงรายละเอียดของรัฐธรรมนูญมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่เราเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของสวซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีแนวทางออกมาแล้วว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นการแต่งตั้งทั้งหมดนะคะแล้วก็มีอำนาจที่ต้องบอกเลยว่าประชาชนเนี่ยเดิมทีเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกตั้งสวและมีอำนาจทัดเทียมกับสวชุดนี้ได้รวมไปถึงการที่นายกรัฐมนตรีนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากสสด้วยซึ่งเรื่องประการหลังเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยหรือนปชเท่านั้นนะคะที่ออกมาต่อต้านทางในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าฝ่ายอื่นๆเนี่ยก็ออกมาไม่เห็นด้วยพร้อมกับมีการบอกด้วยเหมือนกันนะคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยเหมือนกับการที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีประชาธิปไตยที่ถอยหลังลงคลองแล้วก็จะทำให้นานาประเทศที่เขาจับตามองอยู่นั้นเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงบอยคอตประเทศไทยได้ด้วยนะคะตรงนี้คุณวีระการว่ายังไงคะ
ดีเหมือนกันความคิดเห็นคือบอกว่าเป็นประชาธิปไตยถอยหลังลงคลองนี่ผมชอบใจ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีผมแช่อยู่ในคลองคนหนึ่งเนี่ย แช่มาหลายเดือนแล้วจะได้มีคนอื่นเขาถอยหลังมาแช่ในคลองแบบเดียวกับผมบ้าง
ค่ะ
อ่า เรื่อง
ค่ะอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกมาพูดคุยในประเด็นนี้เหมือนกันนะคะด้วยการแสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ใจความสำคัญนะคะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้ทางนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยไม่ต้องมาจากการเป็นสสคืออยากที่จะให้ทุกอย่างคงเดิมเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เขากำหนดเอาไว้แล้วและการที่ทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสแล้วก็ทำให้ความห่างเหินระหว่างความรู้สึกของพี่น้องประชาชนต่อตัวของนายกรัฐมนตรีนั้นยิ่งห่างออกไปอีก
ใช่
ค่ะ
คือผมสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เต็มที่แหละในประเด็นนี้คืออย่างน้อยเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยนี่มันเราต้องมองเห็นให้มันตรงกันสิเพราะประชาธิปไตยมันมีอย่างเดียว ในโลกนี้ คืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชน ถ้าเมื่อไรที่วางกฎเกณฑ์ให้อำนาจอธิปไตยไม่เป็นของปวงชนแล้ว มันเรียกว่าประชาธิปไตยไม่ได้ แล้วก็ต้องช่วยกันคัดค้านเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว ผมก็ยังเห็นอยู่ต่อไปว่าถ้า บัญญัติรัฐธรรมนูญไว้อย่างนี้เนี่ย ต่อไปก็จะเกิดปัญหาทางการเมือง ไม่สิ้นสุดหรอก คืออย่าลืมว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง เขาจะได้รับความนับถือจากประชาชน ส่วนนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ก็ห่างเหิน ใกล้ความขาดความใกล้ชิดกับประชาชนโดยอัตโนมัติเลย เมื่อมีปัญหาใดๆ ซึ่งประเทศไทยผมเห็นว่า มีความจำเป็น ที่รัฐบาลจะต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนอย่างใกล้ชิด ถึงจะทำไปได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาใดๆก็แก้ไม่ได้ ยิ่งปัญหาประเทศมากเท่าไหร่ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวเศรษฐกิจแนวโน้มทางเศรษฐกิจก็จะยิ่งหนักไปข้างหน้า แนวโน้มทางการเมืองก็หนักไปข้างหน้าทั้งสองอย่าง ส่วนการต่างประเทศนั้นบอดไปสนิทแล้วดับแล้ว
ค่ะ
นโยบายต่างประเทศประเทศไทยดับไปแล้ว เพราะนั้นก็เป็นประเทศที่น่าเป็นห่วง ประเทศอย่างนี้ถ้าหากว่าได้ประชาชนที่ไม่รักรัฐบาล ประชาชนที่ไม่เห็นใจรัฐบาลไม่ร่วมมือกัน แก้ปัญหา ก็จะยิ่ง ทำให้ ล้าหลังหนักเข้าไปอีก ยิ่งตกลึกเข้าไปเรื่อยๆ เป็นเป็นเป็นข้อเสียอย่างฉกรรจ์ทีเดียว แล้วก็ บรรดานักการเมืองที่เคยต่อสู้มา เพื่อให้รัฐธรรมนูญบัญญัติว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสเท่านั้นเนี่ย ก็มีอยู่จำนวนไม่ใช่น้อยนะเวลานี้ก็ไม่รู้ไปอยู่ซะที่ไหนหมดเงียบเป็นเป่าสาก ผมเชื่อว่า คนพวกนั้นน่ะซึ่งก็มีพลังทางเศรษฐกิจสะสมอยู่ ก็จะไม่ประสานงานกับรัฐบาลในอนาคต น่าเป็นห่วง ปัญหาเรื่องความปรองดองสามัคคี ที่เรียกร้องกันเนี่ยก็จะเหลวเปล่า
ค่ะ มีส่วนหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ของคุณอภิสิทธิ์นะคะ บอกว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยควรที่จะดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ควรที่จะถอยหลัง เพราะว่าระบบการเมืองของเราเนี่ยพัฒนามาถึงจุดที่ให้นายกรัฐมนตรีผ่านกระบวนการเลือกตั้งโดยประชาชน ซึ่งก็เป็นหลักสากล แต่ว่ากรรมาธิการยกร่างนั้นมักพูดในทำนองว่าเพื่อเป็นการแก้ไขในภาวะวิกฤต โดยที่ยังไม่เห็นร่างรัฐธรรมนูญระบุว่ามีเงื่อนไขพิเศษอย่างไร ทางนี้ก็เชื่อว่าการที่มีการแต่งตั้งเงื่อนไขนี้ขึ้นไปเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะเป็นการสานต่อกับผู้ที่มีอำนาจแบบเดิมที่ไม่ยอมปล่อยอำนาจทิ้งไปค่ะ
ผมอธิบายไปเมื่อวานแล้วว่า เหตุวิกฤตเนี่ยสร้างได้ คนที่ปรารถนาอำนาจทางการเมืองโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งของประชาชน จะนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็หาทางสารให้เกิดเหตุวิกฤตขึ้น เหตุวิกฤตในบ้านเมืองของเรานี่มันเกิดขึ้นจากผู้คนเขาทำให้เกิดนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือเป็นเหตุอันธรรมชาติทำให้เกิดขึ้น คนเขาวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนมีปฏิบัติการสร้างวิกฤตในบ้านเมือง เพื่อที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีนอกระบบได้เข้ามาสู่อำนาจทางการเมืองได้ ผมยืนยันนะ โดยเฉพาะการรัฐประหารครั้งล่าสุดเนี่ย ก็คนที่อยู่วงนอกนั่นแหละ นั่งอยู่บ้านวันๆนั่นก็นั่งคิด อ่านประชุมคนคนนั้นคนนี้เชิญมาประชุมปรึกษาหารือขอความร่วมมือเสร็จแล้วก็ช่วยกันทำให้มันเกิดวิกฤตขึ้น แล้วก็ร่วมมือกับใครล่ะกปปสนั่นแหละเป็นคนสร้างให้เกิดวิกฤตกปปสปิดกรุงเทพกปปสยึดกระทรวงต่างๆไม่ให้คนมาทำงาน ยึดศูนย์ราชการ นี่เป็นแผนในการ สร้างนายกคนนอกทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติ น่าเป็นห่วง ก็แลไปก็ก็เห็นอนาคตแล้วว่ามันมีปฏิวัติกันไม่รู้จักจบสิ้น
ค่ะ
คือพูดคำว่าปฏิวัติในสังคมการเมืองไทยเนี่ย จน คำว่าปฏิวัติเนี่ยความหมายผิดเพี้ยนไป คือถ้าหากว่ามันปฏิวัติกันจริงๆมันก็ดีหรอก บ้านเมืองจะได้ก้าวหน้า แต่มันไม่ปฏิวัติจริงอะสิ ที่มันทำกันมาในเมืองไทยที่เรียกว่าปฏิวัติเนี่ยจริงๆแล้วคือรัฐประหาร คือการแย่งชิงอำนาจรัฐกัน เท่านั้นเองไม่ได้ปฏิวัติอะไรหรอก ถ้ามันปฏิวัติจริงๆผมจะสนับสนุนเอาเลยสังคมไทยปฏิวัติกันเลย ทุกเวลานาทีปฏิวัติกันให้หมด สร้างสำนึกเช่นนี้แล้ว เมืองไทยก็จะเป็นประชาธิปไตย จะก้าวหน้าได้ แต่ ความหมายปฏิวัติจริงไม่เอามา เอามาแต่รัฐประหาร คือแย่งชิงอำนาจในการบริหารประเทศโดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของประชาชน อันนี้เป็นวิธีการที่เลวทรามต่ำช้าที่ควรจะประณาม นะ แล้วเสร็จแล้วก็อ้างว่ารัฐประหารเสร็จแล้วก็จะมาสร้างประชาธิปไตย ทั้งๆที่ทั่วโลกเขารู้ว่าประชาธิปไตยนั้นสร้างโดยอำนาจรัฐประหารไม่ได้ ไม่เคยมีประเทศไหนที่ปฏิวัติจริง แล้วสร้างประชาธิปไตย ไม่ได้รัฐทำรัฐประหารแล้วสร้างประชาธิปไตยทำไม่ได้ สร้างประชาธิปไตยได้ก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม ประชาธิปไตยที่ไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง คือพูดง่ายๆว่า งาช้างมันไม่อาจจะงอกจากปากสุนัข อันนี้ที่เราถนัดพูดกันมากที่สุด งาช้างมันไม่งอกจากปากหมาหรอกครับ ยังไงก็งาช้างมันต้องออกมาจากช้างมันถึงเป็นงาช้างแต่ถ้ามันออกมาจากปากหมาแล้วมันไม่ใช่อะ ประชาธิปไตยมันไม่อาจจะออกมาจากคณะรัฐประหารได้ ผมเชื่ออย่างนี้
ค่ะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยถ้าพิจารณาดูนับแต่ระยะเวลาที่มีการร่างรัฐธรรมนูญมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มมีความไม่ชอบมาพากลในหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอำนาจในส่วนของประชาธิปไตยที่บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เริ่มมีการถูกริดรอนสิทธิ์ต่างๆมากมาย อีกข้อหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือในกรณีที่ทางนายกรัฐมนตรีของเราไปเยี่ยมเยียนผู้นำของประเทศญี่ปุ่นนะคะและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่นโดยที่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่ามีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นและไม่สามารถที่จะมีรัฐบาลที่แก้ไขปัญหาได้ทางกองทัพเนี่ยก็จะเข้ามาดำเนินการจัดการเองนับถึงตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีเขาในเรื่องของอำนาจหรือว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนประเทศอื่นๆจริงๆซะแล้วนะคะก็ต้องดูกันต่อไปว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ยจะมีอะไรผิดแปลกแปลกใหม่ไปจากระบอบประชาธิปไตยแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่านะคะคุณวีรการมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะว่าต่อไปจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาให้คนไทยได้เตรียมรับมือกันอีกไหมคะ
ไม่ไม่มีแปลกไม่มีใหม่แล้ว ซ้ำเดิมทั้งนั้น ก็มีรัฐประหารมันไม่เห็นมีอะไรใหม่ คณะรัฐประหารเปลี่ยนหน้าใหม่อพอใช้ได้จากคนนั้นมาเป็นคนนี้ไปเป็นคนโน้นก็เท่านั้นเองเรื่องสิทธิประชาชนไม่เกิดขึ้นอำนาจอธิปไตยยังไม่เป็นของปวงชนมันจะมีอะไรใหม่ล่ะ ก็ซ้ำซาก แปดสิบสองปี ซ้ำซากอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลย นี่แหละ ปาฏิหาริย์ ที่ปรากฏในสังคมไทย เหลวไหลทั้งนั้น
ค่ะมาปิดท้ายรายการด้วยเรื่องของพระสุเทพกันบ้างดีกว่านะคะสั้นๆท้ายรายการในวันนี้นะคะกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะทางพระสุเทพนะคะได้มีการออกมาให้ข่าวกับทางสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของคดีสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยที่บอกว่าตนเองนี่แหละเป็นผู้ที่สั่งการแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็มีการบอกปัดไปว่าทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้มีส่วนใดๆในการสั่งการรวมถึงเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความผิดถ้าจะมีใครผิดหรือถูกเนี่ยขอให้เป็นความรับผิดของตนเองแต่เพียงผู้เดียวพร้อมกับมีการบอกด้วยว่าตนเองนั้นพร้อมที่จะเข้าไปชี้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อปปช.แล้วก็จะไปในสมณเพศเนี่ยแหละค่ะไปในนามของพระแล้วถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่มีอะไรชี้แจงหรือว่ากระจ่างอีกเนี่ยก็จะเทศนาให้ฟังกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่า เอาเถอะเลอะเทอะกันไปให้เต็มที่ก็แล้วกัน แค่ห่มผ้าเหลืองมาขึ้นศาลนี่ก็แย่เต็มทีแล้ว ยังไม่รู้จักอับอายขายหน้า จะมาเทศอะไรให้ใครฟังล่ะใครละอยากจะฟังคุณเทศคุณบวชเป็นพระหรือเปล่า
ค่ะ
ผมยังสงสัยว่าจะไม่ใช่พระ ที่ไปอยู่ที่สวน